สบายดีสบายดีสบายดีตอนเช้าๆเลยพี่น้องมาอีกแล้วตะวันพาแซ่บพามวนมื้อนี้มเมนูอ่าอีหยังนี่เขาเอิ้นว่าก้อยสามสิบกีบว่าซั่นเด้แม่กบข้าวเหนียวหว่อนๆพี่น้องเอ้ยแงจากเหงื่อหายหายไหลออกอากาศวนๆอยู่นี่แมเผ็น,นตะแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยอืข้าวเศร้าข้าวเศร้ามื้อนี้อื อยู่ไงอยู่นาะคือเก่าแม่เมื่อไ่ได้อ่ามะเขือสามหน่วยหอมบัวมากัาบกินผู้เดียวตามเคยอกินผู้เดียวตามเคยมือน้่พี่น้องไอ้เมียกับโบยูลูกกับโบยูล่าห์ห์ห้ห์ห์ห์ห้เ์ห์ห์ห้ง์ห่น์ห้เป็นห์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 อ์ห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  ผ้ได้จะเห็นหน้าแอดมินอดใจรอเด้ซ่อมมือกล้องเลยก่อนอตอนนี้แอดมินไทยเองซอมมือกล้องได้หละส,สีได้เห็นหน้าแอดมินเลยว่าเข้าไปเบิ่งก็ได้เรามันจะมีมหูบอยู่ <S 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 2> <S 2> พี่้องไงมองไห,หมอือข้ามือเศร้านีา่จะพี้องแสบแสบน้ำกันเด้อเข้าเศร้าเข้าเศร,าร้าอือเข้าเหนียวฮอนอนหนึ่งอ,อกอ้ายทวนทวนยูพีดองกันมาอือิ้หนึ่งสุกใหม่ใหม่ เฮ็ดเองกินเองคือเก่าหะล่ะืมมีผู้ใดเฮ็ดให้อ้าวเพราะตอนนี้ก็เดอ้อคลิปนี้เดอ้อ